สวัสดีค่ะ คงปฏิเสธไม่ได้ว่าสุนัขเป็นเพื่อนที่อยู่คู่กับคนเรามาอย่างยาวนาน พวกมันสามารถรับรู้ในด้านอารมณ์ของมนุษย์ได้อย่างดี ทั้งคนและสุนัขต่างก็พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน แต่อย่างไรก็ดี ทั้งคนและสุนัขต่างก็มีวิธีการสื่อสาร และการแสดงออกที่แตกต่างกันออกไป ในวันนี้เราจะมาดู 13 พฤติกรรมของคนเราที่พวกสุนัขไม่ปลื้ม ก่อนจะเริ่มขอฝากผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด ECOBOK ช่วยทำความสะอาดแล้วยังช่วยบำรุงด้วยสารสกัดออร์แกนิกแท้ๆ ที่ดีต่อใจผู้เลี้ยงและน้องหมา สามารถสั่งซื้อได้ทาง Facebook Fanpage ECOBOK บอกว่ามาจาก ECOBOK Channel รับสิทธิพิเศษทันที ฟรีค่าจัดส่งจ้า 1. ถูกรบกวนในเวลากินอาหาร หากมีใครคอยขัดจังหวะในขณะที่คุณกำลังกินข้าวอยู่ตลอดเวลา คุณก็คงจะรู้สึกรำคาญได้ สุนัขของคุณเองก็รู้สึกเช่นกัน ในขณะที่สุนัขของคุณกำลังเพลิดเพลินกับมื้ออาหารเลิศรสอยู่ คุณก็ควรปล่อยให้พวกมันกินอย่างเต็มที่ แม้ว่าอาจจะมีเปรอะเปื้อนบ้าง 2. การกอดสุนัขที่แน่นเกินไป เพราะมนุษย์เรามีแขนจึงสามารถใช้การโอบกอดเป็นการแสดงความรักความผูกพัน แต่สำหรับเจ้าตูบแล้ว พวกมันอาจจะไม่ได้ชอบการกอดอย่างที่คนเราคิด คุณอาจลองจินตนาการว่ามีคนที่ตัวใหญ่กว่าคุณหลายเท่ากอดรัดคุณไว้ อาจทำให้รู้สึกอึดอัดได้ น้องหมาก็เช่นกัน เราควรจะกอดน้องหมาโดยไม่รัดแน่นจนเกินไป หรืออาจจะใช้วิธีการโน้มตัว แล้วให้เจ้าตูบของคุณโน้มตัวพิงกัน ก็เป็นรูปแบบการแสดงความรักที่ดีนะ 3. ให้กินแต่อาหารเหมือนเดิมซ้ำๆ แม้ว่าต่อมรับรสของสุนัขจะน้อยกว่าของคนมาก ซึ่งหมายความว่าพวกมันจะเบื่ออาหารได้ยากกว่ามนุษย์ แต่ถ้าหากคุณเตรียมอาหารเหมือนเดิมซ้ำๆทุกๆวันให้พวกมัน สุนัขของคุณก็จะเบื่ออาหารได้เช่นกัน ดังนั้นคุณอาจจะเตรียมมื้อพิเศษให้กับสุนัขของคุณบ้างเมื่อมีโอกาส จะช่วยให้พวกมันมีความสุขขึ้นได้นะ เชื่อสิ 4. ไม่สนใจสุนัขเมื่อมีเพื่อนหรือแขกมาหาที่บ้าน เพราะว่าสุนัขเป็นสัตว์สังคมที่อยู่กันเป็นฝูง พวกมันต้องการจะมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คน หากคุณขังพวกมันไว้หรือให้พวกมันอยู่นอกบ้าน รอคุณอยู่เป็นประจำเมื่อมีเพื่อนมาหาคุณที่บ้าน จะทำให้พวกมันรู้สึกโดดเดี่ยว อาจทำให้พวกมันมีพฤติกรรมที่ไม่ดี ไม่ชอบคนแปลกหน้า เป็นสุนัขดุได้ เพราะมันคิดว่าเพื่อนคุณกำลังพรากคุณจากพวกมันไงล่ะ 5. อาบน้ำให้สุนัขบ่อยเกินไป โดยธรรมชาติ สุนัขมีวิธีการเลียทำความสะอาดตัวของพวกมันอยู่แล้ว และมีกลิ่นเฉพาะตัวของพวกมันในการสื่อสารระหว่างสุนัขด้วยกัน หากคุณอาบน้ำให้พวกมันบ่อยเกินไป โดยที่พวกมันไม่ได้สกปรกจริงๆ จะทำให้กลิ่นตัวเฉพาะของพวกมันหายไป สิ่งที่อาจตามมาก็คือ พวกมันจะวิ่งและเอาตัวไปคลุกกับสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพื้น พรมเช็ดเท้า หรือสิ่งที่เหม็นที่สุดเท่าที่จะหาได้ เพื่อจะเอากลิ่นแชมพูออกไงล่ะ 6. ถูกบังคับให้เข้าสังคมตลอดเวลา สุนัขเป็นสัตว์สังคมที่อยู่กันเป็นฝูง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกมันต้องการเข้าสังคมกับเพื่อนใหม่ทุกตัวที่เจอ ลองคิดดูว่าคุณอยากจะทักทายพูดคุยกับทุกคนที่คุณเดินผ่านไหม เช่นเดียวกัน สุนัขไม่ชอบที่จะถูกบังคับให้เข้าหาสุนัขตัวอื่นทุกตัวที่เจอเช่นกัน หากเพื่อนขนปุยของคุณแสดงพฤติกรรมไม่รับแขกต่อสุนัขตัวอื่น ก็อย่าบังคับให้พวกมันต้องอยู่ด้วยกันทุกครั้งที่เจอ และคิดว่าพวกมันจะรักกันและกัน 7. โดนดุโดยไม่เข้าใจว่าทำไมถึงโดนดุ สุนัขไม่สามารถพูดได้เหมือนมนุษย์ ดังนั้นเมื่อคุณดุพวกมันจะรับรู้ได้แค่ว่าคุณกำลังโกรธอยู่ ทำให้สุนัขของคุณเครียดและสับสน มันจะแสดงออกด้วยการนั่งหลังค่อม ทำตัวให้เล็กลง แต่พวกมันอาจจะไม่เข้าใจว่าทำอะไรผิด ในการฝึกฝนพฤติกรรม คุณอาจจะใช้รางวัลกระตุ้นเมื่อพวกมันทำดี และใช้การเพิกเฉยในสิ่งที่คุณไม่ชอบให้มันทำ 8. ออกกำลังกายมากเกินไป กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ แต่การออกกำลังกายที่มากเกินไป ก็อาจเป็นอันตรายกับสุนัขบางสายพันธุ์ และสุนัขแก่ได้ เช่นสายพันธุ์หน้าสั้นอย่างสายพันธุ์บูลด็อกและปั๊ก ที่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ไม่เหมาะกับการวิ่งในระยะทางไกล และหากสุนัขของคุณอายุมากกว่า 8 ปี ควรพามันไปพบสัตวแพทย์เป็นประจำ ซึ่งจะได้รับคำแนะนำในการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับสุนัขแก่ของคุณ 9. เด็กๆเล่นรุนแรงกับมัน แม้ว่าสุนัขจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์ แต่ไม่ใช่ทุกสายพันธุ์ที่จะเข้ากับเด็กได้ดี ในบางครั้งเด็กเล็กๆอาจจะเล่นรุนแรงต่อสุนัข เช่น ดึงหูหรือหาง แหย่ตา หรือพยายามขึ้นขี่สุนัขตัวใหญ่ พฤติกรรมเหล่านี้อาจทำให้สุนัขรำคาญ หรือหวาดกลัวได้ ดังนั้นคุณควรให้คำแนะนำวิธีปฏิบัติตัวที่เหมาะสมในการเล่นกับสุนัขให้กับเด็กๆที่มาเล่นด้วย และเลือกสุนัขสายพันธุ์ที่มีความเป็นมิตร และอดทนต่อเด็กๆ เช่น ลาบราดอร์ หรือโกลเด้นรีทรีฟเวอร์ 10. ดูแลสุนัขของคุณเหมือนกับเด็กเล็ก มันเป็นสิ่งสำคัญที่เจ้าของสุนัขต้องตระหนักว่าสุนัขก็คือสุนัข พวกมันมีพฤติกรรมทางธรรมชาติของมัน เช่น ชอบวิ่งเล่นซน กลิ้งไปมาบนสนามหญ้า พวกมันจะสำรวจสิ่งต่างๆ ด้วยการดม การกัด ดังนั้นหากคุณห้ามสุนัขของคุณ กลิ้งเล่นดมสิ่งต่างๆ หรือห้ามกินเลอะเทอะ เพราะกลัวพวกมันจะสกปรก สุนัขของคุณอาจจะสับสนและรู้สึกอึดอัดได้ คุณควรรับพวกมันในแบบที่พวกมันเป็น 11. ถูกทิ้งให้อยู่ลำพังเป็นเวลานานๆ สุนัขเป็นสัตว์สังคม ซึ่งหากถูกปล่อยให้อยู่ลำพังตัวเดียวเป็นเวลานานๆ เช่น 10 ชั่วโมงทุกๆวัน อาจจะทำให้พวกมันเกิดรู้สึกวิตกกังวล ความเครียดซึ่งนำไปสู่พฤติกรรมที่ไม่ดีได้ เช่น ทำลายข้าวของ เห่าแบบไม่มีเหตุผล ขุดคุ้ยสิ่งต่างๆ หรือพยายามวิ่งหนี คุณควรจัดสรรเวลาให้เหมาะสม แต่หากต้องเดินทางไปที่ไกลๆ ในปัจจุบันก็มีบริการรับฝากสุนัขก็สามารถช่วยได้นะ 12. สุนัขไม่ชอบเสียงดังที่มาจากสิ่งต่างๆ เพราะว่าสุนัขมีประสาทการได้ยินที่ดีกว่ามนุษย์มาก โดยหูของสุนัขนั้นมีกล้ามเนื้อและเส้นประสาทที่มากกว่าในหูของมนุษย์ถึง 4 เท่า ยิ่งไปกว่านั้น หูของสุนัขยังสามารถรับความหลากหลายของคลื่นความถี่เสียงได้ดีด้วย โดยสุนัขสามารถได้ยินเสียงความถี่ต่ำกว่า 20 เฮิรตซ์และมากกว่า 20,000 เฮิรตซ์ซึ่งเป็นความถี่ที่มนุษย์ไม่สามารถได้ยินได้ พวกมันจึงมักตอบสนองต่อเสียงไซเรนที่อยู่ห่างไกลออกไป เสียงฟ้าผ่า เสียงรถยนต์ ดังนั้นหากคุณเปิดทีวีเสียงดัง หรือวิทยุเสียงดังในขณะที่ขับรถ คุณอาจจะทำให้สุนัขของคุณแสบแก้วหูได้ 13. แกล้งหยอกล้อด้วยขนม ขนมหรืออาหารว่างอันแสนหอมหวาน เหมาะที่จะเป็นรางวัลเมื่อสุนัขของคุณทำดี แต่หากคุณใช้ขนมเป็นสิ่งหลอกล่อหรือหยอกแกล้งสุนัขของคุณโดยไม่ได้ให้รางวัลจากการที่พวกมันทำดีจริงๆ เช่น แกล้งทำเป็นจะให้ขนม หรือใช้ขนมล่อให้พวกมันมาหา แต่ไม่ได้ให้ขนมจริงๆ พวกมันจะเรียนรู้จนกลายเป็นพฤติกรรมที่เพิกเฉยต่อคำสั่งได้ และอาจจะกลายเป็นสุนัขที่ฝึกยากได้นะ และนี่ก็คือ 13 พฤติกรรมของมนุษย์ที่สุนัขไม่ปลื้ม หากใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ ECOBOK ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย